สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าร้านวินัยเจริญทรัพย์ประดับยนต์โคราชนะครับ วันนี้เรามารีวิวงานติดตั้งจอ Android ครับ คันนี้ติดตั้งจอ Android ขนาด เก้า นิ้วครับ เป็น Mitsubishi Pajero ครับ เป็น Pajero ปี สองพันสิบสี่ ครับ ติดตั้งจอ Android พร้อมกับกล้องบันทึก Android นะครับ กล้องบันทึก Android ก็จะหน้าตาแบบนี้ครับ จะไม่มีจอแสดงผลในตัว จะมาแสดงผลที่หน้าจอแบบนี้ครับ เราเข้าแอปจอ เข้าแอปกล้องเลยนะครับ นี่ครับ บันทึกด้านหน้าครับ ก็เปลี่ยนเป็นบันทึกด้านหลังได้ครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ในขณะที่เราจะถอยรถนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในโหมดอะไรก็ตาม เป็นกล้องถอยอัตโนมัติเช่นเดียวกันครับ แบบนี้เลยนี่ครับ กล้องถอยหลังนะครับอันนี้ชัดเจนครับ กลับมาที่เกียร์ว่างก็จะเป็นหน้าโฮมอัตโนมัติเลยนะครับ คุณลูกค้าท่านใดมีจอ Android อยู่แล้วนะครับ อยากติดตั้งเป็นกล้องบันทึก Android นะครับ หรือก็อยากจะติดตั้งใหม่ทั้งเซตเลยก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เดือนพฤษภาคมนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่จะเข้ามาใช้บริการนะครับ ทุกยอดการใช้จ่าย ทุกยอดราคาปกติจะลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเดือนครบรอบเปิดร้านนะครับ คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ